คงจำเป็นธรรมเนียมของทุกๆปีแล้วที่จะต้องมีการแข่งขันว่าใครจะเป็นคนที่ดูหนังไทยเก่งที่สุด ผู้ชนะจะมีหนึ่งเดียวเท่านั้นกับการดูหนังไทย เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเพื่อชิงเงินรางวัล สองแสน บาท ผู้แข่งขันจะต้องทำยังไงให้ตัวเองไม่ง่วงนอนในตลอด สาม วัน ใช่ครับ สาม วัน แล้วก็จะมีถุงอุปกรณ์ยังชีพ ซึ่งหนึ่งในสิ่งที่จำเป็นมากๆในการแข่งขันครั้งนี้สำหรับผมในการที่เป็นคนดูหนังมาแบบเยอะๆ ก็คือลูกอมครับ เช่นลูกอมมิ้นท์ที่เป็นรสชาติแบบเผ็ดๆมากๆ จะทำให้คุณตื่นตลอดการดูมั้ง อันนี้มันก็แล้วแต่คนแล้วล่ะ จะมีหนังให้ดูทั้งไตรภาคขุนพันธ์ ไตรภาคธี่หยด อนงทั้งสองภาค ผีใช้ได้ Exit ปิดเกมล่า แล้วก็เลี้ยงรุ่น แล้วก็คุณชาย แล้วก็ตาคลีเจเนซิส แล้วก็วัยหนุ่ม แล้วก็อีกมากมายครับ หนังเรื่องไหนคุณจะได้ดูเป็นเรื่องแรก และหนังเรื่องไหนคุณจะได้ดูเป็นเรื่องสุดท้าย ที่จะพิสูจน์ว่าคุณเป็นคอหนังพันอึดหรือเปล่า ก็สามารถไปสมัครกันได้ที่งาน Major Tollywood Movie Marathon รวมพลคอหนังไทยประจำปี สองพันยี่สิบห้า สามารถสมัครได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาเป็นต้นไป แล้วก็จะแข่งขันจริงในวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม ที่เมเจอร์รัชโยธิน